สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารับ อ่านใจความคิด นะคะ วันนี้เราจะมา อยากรู้ความในใจนะคะ เขาคนนั้นที่คุณนะคะ ที่คุณแอบชอบ แอบสนใจ แอบรู้สึกดีๆ แอบปลื้มเขาอยู่นะคะ ในใจเขากำลังคิดอะไรอยู่นะคะ บางครั้งเขาอาจจะรู้หรือไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ เขาคนนั้นนะคะ ไม่ว่าในที่ทำงาน หรือ ที่ไหนๆก็ตามที่คุณเจอเขานะคะ คุณแอบรู้สึกดีๆกับคนนั้นนะคะ แต่บางครั้งคุณก็ไม่รู้ว่าใจเขาคิดอะไรอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้ไพ่มีทั้งหมดสามกองนะคะ เลือกเพียงกองใดกองหนึ่งนะคะ ในหัวข้อ เขาคนนั้นที่คุณแอบสนใจ แอบรู้สึกดีๆ แอบชอบแอบปลื้มอยู่นะคะ ในใจเขากำลังคิดอะไรอยู่นะคะ ไพ่สามกองนะคะ เลือกกองที่หนึ่งถึงกองที่สามเพียงกองใดกองหนึ่งนะคะ เขาคนนั้นนะคะ ที่คุณแอบชอบ แอบสนใจ แอบรู้สึกดีแอบปลื้มอยู่ ในใจเขา กำลังคิดอะไรอยู่นะคะ คนที่คุณสนใจเขา เขากำลังคิดอะไรอยู่นะคะ เขาอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ว่ามีคนกำลังสนใจเขาอยู่ มาอ่านความในใจเขานะคะ ไพ่มีทั้งหมดสามกองนะคะ เลือกเพียงกองใดกองหนึ่งนะคะ ค่ะ เขาคนนั้นที่คุณแอบชอบ แอบสนใจ แอบรู้สึกดีๆ แอบปลื้มอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเขารู้หรือไม่รู้ตัวหรือไม่แน่ใจนะคะ ในใจเขาคนนั้นกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ ไพ่มีทั้งหมดสามกองนะคะ เลือกเพียงกองใดกองหนึ่ง เราจะเริ่มจากเปิดไพ่กองที่หนึ่งกองนะคะ ชาวกองที่หนึ่งนะคะ ได้ไพ่ Eight of Swords เด็กถือดาบ ได้ไพ่สามดาบ ได้ไพ่แปดเหรียญนะคะ ชาวกองที่หนึ่ง เขาคนนั้นที่คุณแอบชอบแอบสนใจอยู่นะคะ เขาอาจจะไม่รู้ตัว เขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าคุณมีคนสนใจ มีคนแอบชอบสนใจ แอบปลื้มเขา แอบรู้สึกดีๆกับเขา อยู่หรือเปล่านะคะ เขาคิดว่าเขาอาจจะไม่รู้นะ คนชาวกองที่หนึ่ง แล้วก็ สิ่งที่ในใจเขากำลังคิดอยู่นะคะ เขาหวาดระแวง เขาหวาดระแวงในความรัก ชาวกองที่หนึ่งนะคะ เขาหวาดระแวงในความรัก เขาเหมือนเขา เขาชอกช้ำเรื่องความรักมาพอสมควร นะคะ เขาโดนหักหลังโดนหลอกลวง หรือแม้แต่มือที่สาม อะไรสารพัด ปัญหาเรื่องความรักเขาก็เจอมาโชคโชนพอสมควร ชาวกองที่หนึ่ง คนนั้นนะคะ คนนั้นที่คุณแอบชอบแอบสนใจ ในใจเขานี่เขารู้สึกเจ็บปวด เจ็บปวดหวาดระแวงในความสัมพันธ์ คือเหมือนเขากลัว กลัวว่าถ้าถ้ามีใครจะเข้ามาในชีวิตเนี่ย เขาจะระแวงมาก ระแวงว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร เข้ามาหลอกเขาหรือเปล่า เข้ามาทำให้เขารู้สึกดีๆ แล้วก็ทิ้งเขาไปเหมือนที่เคยเจอหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขา เขาพูดง่ายๆ เขากลัว กลัวว่าคนที่เข้ามา จะมาเพื่อหลอกลวงเขาให้เขาเสียใจ หรือบางครั้งมาเพื่อหลอกให้เขาดีใจชั่วคราว แล้วก็ทิ้งเขาไปนะคะ ให้เขา ทุกข์ตรมทรมานอยู่กับ บาดแผลที่คุณที่เขาคนนั้นมาสร้างให้กับเขาไว้นะคะ หรืออาจจะเป็นคุณหรือใครก็ตาม คนที่จะเข้ามาในใน ในชีวิตเขาเรื่องความรักอะตอนนี้เหมือนเขา เขาไม่สน เขาพยายาม เขาพยายามมุ่งเน้นแต่เรื่องการงาน หน้าที่การงาน การเงิน เขาจะหาเงินทำงาน ตั้งหน้าตั้งตาหาเงินทำงาน เหมือนบางครั้งเขารู้สึกว่าเขาไม่อยาก เขาไม่อยากยุ่งกับความรักแล้ว อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ในใจชาวกองที่หนึ่ง เขาไม่อยากยุ่ง เขากลัวเขาเจ็บปวดอีก เขากลัวเขาผิดหวังเรื่องความรักอีก เขาระแวง ระแวงคนที่จะเข้ามาในชีวิตเขาค่อนข้างมาก นะคะ ถ้าคุณจะเข้าไปหาชาวกองที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ถ้าคุณจะเข้าไปหาชาวกองที่หนึ่ง คุณต้องเข้าไปทางเรื่องหน้าที่การงานการเงิน นะคะ คุณต้องไปชวนเขาคุยเกี่ยวกับ เออ งานที่ทำอยู่นะคะ เออ คุณอาจจะบอกว่า เออ มีงานนู่นงานนี่นะ รายได้ดีหรือค้าขายนู่นนี่นั่น คือคุณต้องเข้าทางแบบว่าเป็นเพื่อนแล้วก็คุยเรื่องงาน คุยเรื่องงานก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคุยเรื่องความสัมพันธ์ <laughs> นะคะ เพราะเขาระแวงระแวง ถ้าคุณเข้าไปคุยเรื่องความสัมพันธ์ปุ๊บผู้ชายคนนี้เขาจะ ระแวงคุณมาก ดีไม่ดีเขาหนีคุณเลยนะคะวิ่งหนีคุณเลยไม่เอากลัวกลัว ถ้าคุณวิ่งเข้าไปด้วยเจตนาที่ว่าเออคุณชอบเขาคุณอยากจีบเขาคุณรักเขาคุณสนใจเขาอะไรเนี่ยเขาจะไม่โอเคในความสัมพันธ์นะเขาจะไม่โอเคในความสัมพันธ์ ให้คุณเข้าไปในลักษณะเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานเขาก่อน เป็นเพื่อนคุยอาจจะปรึกษาถามเขาว่าเออมีปัญหาเรื่องงานหรือเปล่าทำไมดูเครียดเครียดจังอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณอยากเข้าไปนะแต่ถ้าคุณยังไม่อยากเข้าไปก็ไม่เป็นไรรอก่อนก็ได้ค่ะรอก่อนก็ได้ ถ้าคุณจะเข้าไปหาคนคนนี้ คุณต้องเข้าไปด้วยเรื่องหน้าที่การงานก่อน อะไรก็ตามงานที่เขาทำอยู่ หรือเขาค้าขายเป็นพนักงานขายอะไรคุณก็อาจจะไปถามว่าเออสินค้าตัวนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็แอบชอบเซลล์อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขากำลังทำงานอยู่ คุณก็อาจจะไปถามว่า เออแอร์ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ข้อดีข้อเสียอะไรเงี้ยคือคือคุณอยากเข้าไปในเรื่องแบบ ไปทำให้เขารู้หรือเห็นเลยว่าคุณเข้ามาเพื่อจะจีบเขา หรือคุณเข้ามาคุณมาคุยเขาเพราะคุณสนใจเขาคุณแอบชอบเขา เขาจะกลัวในความสัมพันธ์ที่คุณเริ่มต้น เข้าไปให้เขารู้เลยว่า เออคนนี้เข้ามาจีบฉันแน่อะไรเงี้ยเขาจะกลัว เขาจะกลัวแล้วเขาจะหวาดระแวงดีไม่ดีเขาจะหนีคุณไปด้วยซ้ำเขาจะหลบหน้าหลบตาไม่อยากเจอไม่อยากคุยคุณกับคุณด้วยซ้ำ นะคะ ชาวกองที่หนึ่งคุณต้องเข้าหาเรื่องการงาน เขามีโอกาสเปิดใจอยู่นะ ชาวกองที่หนึ่งเขาจะเปิดใจอยู่ แต่คุณต้องเข้าให้ถูกทาง นะคะ ถ้าคุณแอบชอบ แอบสนใจใคร เขาคนนั้นนะคะ คุณต้องเข้าให้ถูกทาง ถ้าคุณเข้าผิดทางเขาจะระแวงและก็จะหนีหายหลบหน้าหลบตาคุณไปเลยประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเจอปัญหาเรื่องความรักมาพอควรแล้วนะคะ ชาวกองที่หนึ่งเขาก็เลยตอนณตอนนี้เขามุ่งเน้นเรื่องหน้าที่การงาน การเงินดีกว่า หรือทำธุรกิจค้าขายอะไรของเขาดีกว่าประมาณนี้ นะคะ คุณเข้าได้แต่คุณต้องเข้าทางทางหน้าที่การงานเขา คุณอย่าไปเข้าทางด้านสื่อสารเนี่ยเขาเขาเห็นว่า คุณสนใจเขาคุณชอบเขา คุณอยากเข้ามาจีบเขาอะไรเงี้ยไม่ได้ แสดงแสดงตรงๆยังไม่ได้ ต้องเข้าทางอ้อม นะคะ ชาวกองที่หนึ่งต่อไปเราจะเปิดชาวกองที่สาม เขาคนนั้นที่คุณแอบชอบ แอบสนใจ แอบรู้สึกดีๆอยู่นะคะ ในใจเขากำลังคิดอะไรอยู่นะคะ ได้ไพ่ สองไม้เท้า ได้ไพ่สิบเหรียญเออสิบถ้วย Wheel of Fortune นะคะ ชาวกองที่สาม ชาวกองที่สามคนนี้ เขาเปิดใจนะเขาเปิดใจที่จะใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตเขาเหมือนเขากำลังมองหาใครบางคนด้วยที่จะเข้ามาในชีวิตเขาด้วย นะคะชาวกองที่สามเขาคนนั้นในใจเขารู้สึกเหมือนเขารอคอยใครบางคนหรือเขาอยากออกไปหาใครบางคน นะคะ เขาเขาอยากมีชีวิตคู่มีชีวิตครอบครัวที่อุ ที่สุขสมบูรณ์นะคะ คือเขารอคอยที่จะสร้างครอบครัวสร้างเนื้อสร้างตัวกับใครสักคนหรือใครก็ตามที่เข้ามาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันกับเขา ชาวกองที่สามเขาเขาเหมือนเขาพยายามหาอยู่มองหาอยู่แต่เขาอาจจะยัง ไม่รู้หรือไม่เห็นคุณก็ได้ นะคะชาวกองที่สามเนี่ยคุณเข้าไปหาเขาตรงๆได้เลย คุณเข้าไปทำให้เขารู้เขาเห็นเลยว่า คุณชอบคุณสนใจเขาคุณอาจจะ อาจซื้อน้ำไปให้เขาซื้อกาแฟไปให้เขาช่วงเที่ยงหรือช่วงเช้า หรืออะไรยังไงก็ได้นะคะมีของติดไม้ติดมือไปฝากเขาเล็กๆน้อยๆทำให้เขารู้ว่าคุณสนใจเขา นะคุณสนใจเขาคุณรู้สึกดีกับเขาชาวกองที่ ที่หนึ่งคุณจะเปิดโดยตรงไม่ได้คุณต้องเข้าทางอ้อม <laughs> ต้องเข้าทางหน้าที่การงานเขาชาวกองที่สามคุณเข้าตรงๆเลยคุณเข้าไปในความสัมพันธ์บอกให้เขาชัดเจนเลยว่าฉันต้องการมา เพื่ออะไรนะคะเขาต้องการความชัดเจน นะคะเขาต้องการความชัดเจนคนนี้เขาไม่ต้องการคลุมเครือในความสัมพันธ์ของคนที่จะเข้ามา ถ้าคุณ เลือกกองที่สาม เขาเขาอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คิดว่าเขาอาจจะตังหงิดตะขวางอยู่นะว่าอาจจะมีคนชอบเขาหรือสนใจเขาอยู่แต่เขาไม่แน่ใจว่าใช่คุณหรือไม่เขาอาจจะรู้ก็ได้ชาวกองที่สามนะคะเขารอคอยใครบางคนเข้ามาในชีวิตคู่มาเติมเต็มชีวิตคู่ให้กับเขา นะคะเขารออยู่เขารออยู่นะคะไม่รู้ว่าเขารอเขาเจอยัง นะคะในใจเขาคิดว่าเขาน่าจะยังเจอคนที่ยังไม่เจอคนที่ถูกใจเขาอะณตอนนี้ชาวกองที่สามเหมือนเขารอคนที่ใช่ อยู่ดังนั้นคุณก็มีโอกาสมากเข้าไปโดยตรงเลยเข้าไปให้ชัดเจนเลยเข้าไป ความเปิดความสัมพันธ์ให้ชัดเจนเลยชาวกองที่สามอย่าเล่นลูกไม้กับเขาเขาไม่ชอบคนที่เล่นลูกไม้กับเขา นะคะเขาไม่ชอบคนที่มาเล่ห์เหลี่ยม ในเรื่องความรักหรือในความสัมพันธ์กับเขาอย่ามาล้อเล่นในความสัมพันธ์กับเขาเปิดความสัมพันธ์ให้เห็นเลยว่าคุณแอบชอบคุณสนใจถ้าคุณไม่แอบชอบคุณไม่สนใจคุณจะซื้อขนมซื้อกาแฟไปให้เขาไหม <laughs> นั่นแหละเขาก็จะรู้ว่าเออเอา ถ้าสมมติคุณสนใจคนนี้คุณแอบชอบคนนี้ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณซื้อกาแฟไปให้เขาคุณซื้อขนมไปให้เขา นะแค่นั้นแหละเขาก็จะรู้สึกแล้วว่าอืม อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ต้องคิดอยู่แล้วแหละว่าเออถ้าไม่ชอบไม่สนใจแล้วจะซื้อมาให้ทำไมอะไรประมาณนี้นะคะคนคนชาวกองที่สามเนี่ยคุณเปิดความสัมพันธ์ได้ชัดเจนเลย เขารอคอยเขาอยากสร้างเขาอยากมีเขาอยากมีแฟนอะพูดง่ายๆอยากมีแฟนอยากแต่งงานอยากสร้างครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์เขาอยาก แต่เขาก็รู้ว่าเขาก็ยังไม่เร่งรีบไม่เร่งรีบในความสัมพันธ์เช่นกัน นะเขาเขาก็รู้ว่าให้ความสัมพันธ์นั้นมันเดินไปเรื่อยเมื่อถึงเวลาเขาจะรู้และคุณจะรู้เองว่าความสัมพันธ์นั้นเขาจะตัดสินใจอย่างไรพัฒนาไปในทิศทางไหน นะคะเขาจะไม่รีบในความสัมพันธ์คนนี้เขารอคอยได้ เขารอคอยได้แต่ใจเขาลึกๆแล้วเขาก็เหมือนขาดความอบอุ่นอยู่อยากได้ใครสักคนเข้ามาเติมเต็มในชีวิตนะคะชาวกองที่สามจะประมาณนี้ชาวกองที่สาม คุณต้องเข้าไปหาเขาโดยตรงเลยนะเข้าไปด้วยเจตนาที่ชัดเจนนะ <laughs> คุณเข้าอ้อมไม่ได้นะคะชาวกองที่สามคุณอ้อมปุ๊บนี่เขาจะกลัวคุณทันทีเลยว่าเฮ้ยมาทำอะไรเนี่ย <laughs> นะคะแต่ชาวกองที่หนึ่งคุณต้องเข้าอ้อมหน่อยนะอย่าโจ่งแจ้งเขากลัวเขาหวาดระแวงในความสัมพันธ์ นะคะ ต่อไปชาวกองที่ สองนะคะเขาคนนั้นที่คุณแอบชอบแอบสนใจแอบรู้สึกดีๆแอบปลื้มอยู่อะไรอย่างเงี้ย คิดอะไรเขาอยู่สักอย่างนึงเนี่ยในใจเขากำลังคิดอะไรอยู่ชาวกองที่สองนะคะได้ไพ่ สี่ดาบ เขาคนนั้นได้ไพ่สี่ดาบ ได้ไพ่สี่ถ้วย ได้ไพ่สี่เหรียญสี่ดาบสี่ถ้วยสี่เหรียญคืออะไร นะคะ เขา เขาชาวกองที่ สอง เขารอคอย เขารอคอยคนเก่าเหมือนเขารอคอยคนเก่า นะคะชาวกองที่สองที่คุณแอบชอบเขาอยู่เนี่ยแอบชอบแอบสนใจอยู่ในในในใจเนี่ยเขาเหมือนเขายังค้างคาอะไรบางอย่างกับคนเก่าเขาอยู่ เขาอาจจะเลิกกันไปแล้วหรือไม่ได้ติดต่อกันจบในความสัมพันธ์ไปแล้วแต่คนที่คุณแอบชอบแอบสนใจเนี่ยคนคนนั้นเขา เขามีซัมติงบางอย่างกับคนเก่าอยู่เขาเหมือนเขายังหวงแหนคนเก่าอยู่เขาไม่อยากได้ คนใหม่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดคนใหม่เข้ามา เนี่ยค่ะเห็นไหม อันนี้บ่งบอกถึงความหวงแหน ไพ่ใบนี้หวงแหนเขาเหมือนเขายังคิดถึงคนเก่าอยู่หวงแหนคนเก่าอยู่เขาอยากให้คนเก่ากลับมาอยู่กับเขาอยู่หรือเปล่าหรือเขามีอะไรค้างคาใจที่ยังไม่เคลียร์กับคนเก่าอยู่หรือเปล่านะคะคนนั้นที่คุณแอบชอบไปสนใจในใจเขายังคิดถึงอดีตคนเก่าของเขาอยู่ นะคะ แล้วก็ถ้ามีคนใหม่เข้ามาเหมือนเขายังไม่สนใจ เขายังไม่สนใจ เขายังไม่ชอบ เขายังไม่ถูกใจ เขาเหมือนเนี่ย เขารอให้สามคนเก่าคนเนี้ยมาพูดอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันเคลียร์ให้มันชัดเจนก่อนในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์คนเก่าของคนเขาคนนี้อาจจะอยู่ดีคบกันอยู่ดีเขาอาจจะหายไปจากชีวิตไม่บอกไม่กล่าวก็ได้ เขาก็เลยค้างคาในใจอยู่ เขารอคอย เขารอคอยที่จะเคลียร์ความสัมพันธ์กับคนเก่าอยู่ ถามว่าคุณเข้าไปได้ไหม ได้ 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 แต่ช่วงแรกเขาอาจจะไม่ค่อยสนใจคุณนะ คุณ คุณเข้าไปในความสัมพันธ์ได้ไหม ได้ นะคะ คุณต้องเข้าไปในลักษณะเพื่อนก่อน ความสัมพันธ์ตรงนี้คุณต้องเข้าไปในลักษณะเพื่อน คุณอย่าเพิ่งเข้าไปในลักษณะแฟน นะคะ เข้าไปในเพื่อนลักษณะเพื่อน เพื่อนที่หวังดี คือคุณพยายามบอกเขาว่า พยายาม พยายามทำให้เขาชาวกองที่สองเนี่ยทราบว่าเขาคนนั้นที่คุณแอบชอบ ถ้าคุณจะเข้าไป คุณต้องเข้าไปในลักษณะเพื่อน เพื่อนก่อน เขามีปัญหา มีอุปสรรค มีอะไรอยากระบาย อยากพูดคุยอะไรกับคุณ คุณ คุณต้องหาวิธีเข้าไปในความสัมพันธ์แบบเพื่อนก่อนนะคะ จริงๆเขา เขารอคอยคนเก่ามาเคลียร์ ไม่รู้มาเคลียร์เรื่องอะไร แต่ แต่ถ้าคุณเข้าไปได้นะ คุณผ่านด่านนี้ไปได้นะ ชาวกองที่สอง ถ้าคุณผ่านด่านไปได้ คุณจะให้ทำให้เขาลืมคนในอดีตได้นะคะ มัน คุณจะทำให้เขาลืมคนในอดีตได้ แล้วเขาสักวันหนึ่ง ถ้าคุณเข้าไปนะ แล้วคุณไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ทำให้เขารู้สึกอบอุ่น รู้สึกสบายใจ รู้สึกมีความสุข รู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้ เขาจะลืมคนเก่าเลย เขาจะไม่สนใจ เขาจะไม่ค้างคา เขาจะไม่ติดใจกับคนเก่าของเขาอีกเลยนะคะ ชาวกองที่สอง ถ้าคุณไปสร้างอะไรก็ตาม ไปทำพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีให้เขาเห็นว่าคุณจะ เขาจะคิดได้ว่าทำไมฉันต้องไปรอคอยคนเก่าอย่างลมๆแล้งๆ ฉันไม่มีความหวังอะไรเลย ว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ เขาจะมาคุยจะมาเคลียร์เมื่อไหร่นะ เขาจะตัดใจทิ้งจากคนเก่าได้เลย ถ้าคุณเข้าไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับเขาได้นะ คุณเข้าไปมัดใจเขาได้นะ ไม่ต้องถึงกับมัดใจละ คุณสร้างความเชื่อมั่นในใจเขาได้ เขาจะค่อยๆลืมคนในอดีต เขาจะปล่อยคนในอดีตไป เขาจะทำได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องช่วยเขาด้วย คุณต้องช่วยเขาด้วย คุณแอบชอบ คุณแอบสนใจอยู่ ถ้าคุณอยากเปิดความสัมพันธ์ คุณต้องเข้าไปในลักษณะเพื่อนก่อน อย่าเพิ่งเปิดนะคะ คุณอาจจะไปถามเขาอะไรยังไง คือถ้าถ้าคุยกันระดับหนึ่งก็อาจจะถามเขาก็ได้ว่า เออ ดู ดูไม่ค่อยมีความสุข ดูเงาเงา ดูเศร้าส้อย ดูเงียบขรึมอะไร คือ คือมันต้องรอโอกาสที่ดีก่อนนะ ถึงจะพูด ถึงจะคุยนะ ไม่ใช่เข้าไปวันแรกก็จะไปถามเขาเลย เออ คุณเป็นไร ฉันแอบดูคุณมาหลายวันแล้วทำไมคุณดูเงียบเงียบขรึมขรึมเศร้าเศร้าเสียใจ ไม่ค่อยมีความสุข ไม่ค่อยละอะไรเงี้ย ไม่ได้นะ ต้องเข้าไปในลักษณะเพื่อน คุณจะรู้คำว่าเข้าไปในลักษณะเพื่อนที่หวังดีก่อนเป็นอย่างไร คุณจะรู้ว่าจะเข้าไปแบบไหนนะคะ เขาเขาจะเปิด เขาเปิดเหมือนกัน เขาจะเปิดในความสัมพันธ์เช่นกัน แต่ แต่เขาจะเปิดยากหน่อย คนนี้เขาจะเปิดยากหน่อย นะคะ เพราะว่าเหมือนเขามี something กับคนเก่าบางสิ่งบางอย่างที่เขา ไม่เคลียร์ไม่ชัดเจน เขายังรอคอยยังหวงแหนที่จะให้คนเก่ากลับมาเคลียร์ ดังนั้นคุณต้องเข้าไปเติมเต็มให้เขา คุณเข้าไปเติมเต็มปุ๊บเขาจะสลัดทิ้งคนเก่าแล้วเขาจะลืมคนเก่าได้ทันที คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้เขามีความสุข แฮปปี้มากที่สุดเมื่อเวลาที่อยู่กับคุณ ให้เขารู้สึกสบายใจ รู้สึกอบอุ่น รู้สึกไว้ใจที่อยู่กับคุณที่คบกับคุณนะคะ เขาคนนี้นะคะ ชาวกองที่สอง เปิดใจอยู่แต่ยากหน่อย ยากหน่อย เพราะว่าเขาไม่รู้เขามีซัมติงอะไรกับคนเก่าของเขาอยู่นะคะ คนเก่าไม่เคลียร์กันไม่ชัดเจนนะคะ อ่ะ สรุปโดยรวม นะคะ เขาคนนั้นที่คุณแอบชอบแอบสนใจแอบรู้สึกดีๆแอบปลื้มในใจเขากำลังคิดอะไรอยู่ ชาวกองที่หนึ่งนี้จะ ระแวงระแวงในความสัมพันธ์นะคะ เขากลัวระแวงในความสัมพันธ์ คุณต้องเข้าไปในลักษณะ งานก่อนเกี่ยวกับหน้าที่การงาน ชาวกองที่สองคุณ เขามีบางอย่างที่เขาค้างคาใจกับคนเก่าอยู่ ดังนั้นคุณต้องเข้าไปในลักษณะเพื่อน ถ้าคุณจะเข้าไปชาวกองที่สอง ชาวกองที่สามเปิดตรงๆเลย <laughs> เปิดตรงๆเลยค่ะ ว่าคุณ คุณอยาก คุณอยากสานสัมพันธ์ คุณอยาก เป็นแฟนกับเขา เปิดตรงๆเลย เปิดตรงๆ เคลียร์ให้ชัดเจนเลย ชาวกองที่สาม เขาต้องการคนชัดเจนในความสัมพันธ์นะ เขารอคอยใครบางคนอยู่ ชาวกองที่สาม เขารอคอยใครบางคน คนนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ คลิปนี้นะคะ ดูสถานการณ์จริงด้วยนะคะ ดูสถานการณ์จริงประกอบด้วยนะคะ มันเป็นแค่การคาดเดาในใจเขาเฉยๆว่าเขาคิดอะไรอยู่ แต่ถ้าคุณจะเข้าไปจริงๆ คุณก็ดูสถานการณ์ ปรับเปลี่ยนสถานการณ์ความเหมาะสม ตามสถานการณ์ด้วยนะ ดูความเป็นจริงเป็นหลักด้วยนะคะ อย่ายึดตามไพ่ซะทีเดียวนะคะ อ่ะ คลิปนี้เป็นอย่างไรบ้างในใจของเขาคนนั้น <laughs> หวังว่าทุกๆคนจะเลือกกองที่สามมากที่สุดนะคะ เขาพร้อมที่จะเปิด เปิดรับใครสักคนเข้ามาในชีวิตเขานะคะ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ